ดวงตำราจีนตามปีนักษัตริย์ ประจำปีพุทธศักราช 2567 คนเกิดปีมะโรง ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีมะโรง คนปีมะโรงเป็นมังกรกล้ามใหญ่ทรงพลัง มีบุคลิกสง่าผ่าเผย ไม่ค่อยจะขาดแคลนเพื่อนฝูง ไปไหนมีแต่คนนับหน้าถือตา เพราะคุณคือผู้นำในการแข่งขัน รวมถึงการโต้แย้งแสดงความคิดเห็น คุณเป็นคนมั่นใจและใฝ่รู้ สนุกเมื่อเผชิญหน้ากับความท้าทาย ด้วยความเป็นคน perfectionist ก็เลยชอบความสมบูรณ์แบบไปด้วย คุณจึงมักจะทนไม่ได้ เมื่อเห็นความไม่เอาไหนของคน คุณเป็นคนใช้จ่ายมือเติบ เหมือนพิมพ์แบงค์ได้เอง แต่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงิน เพราะเป็นนักจัดการที่ดีเยี่ยม คุณเป็นมังกรที่หยิ่งผยอง ชอบทะยานไปข้างหน้า ไม่ค่อยจะยอมฟังใคร แต่แปลกที่ผู้คนรอบข้าง กลับหลงเสน่ห์และชื่นชม คุณเป็นเพื่อนที่ใจกว้าง เป็นพ่อแม่ที่ชอบสนับสนุนและอยู่เคียงข้างลูก มักตั้งความหวังไว้กับลูกสูง ในด้านความรัก คนที่เกิดปีมะโรงไม่ค่อยเดือดเนื้อร้อนใจ เพราะเห็นความรักเป็นแค่เกมสนุกสนุก หว่านเสน่ห์ ปลูกต้นรักไปทั่ว ไม่ชอบผูกมัดกับใคร เนื่องจากชาวมะโรงเป็นคนเก่ง จึงสามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพ แต่ขออย่าซ้ำซากจำเจ แต่คนที่เกิดปีมะโรงอาจเปลี่ยนงานบ่อย เพราะต้องการหางานที่เหมาะกับตัวเองจริงๆ คนที่เกิดปีมะโรงเป็นคนธาตุดิน ซึ่งสัมพันธ์กับอวัยวะตับ ม้าม กระเพาะอาหาร กล้ามเนื้อ และช่องปาก การรับประทานอาหารที่มีรสหวานแต่พอดีจะถูกโฉลกและเสริมธาตุของคุณ คนเกิดปีมะโรง ธาตุทอง หรือมังกรเหินเวหา สำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรงในปีพุทธศักราช 2543 อายุ 24 ปี และผู้ที่เกิดปีมะโรงในปีพุทธศักราช 2483 อายุ 84 ปี ดวงชะตาโดยรวม สำหรับเจ้าชะตาอาวุโส ปีนี้ดาวพระเคราะห์ที่โคจรมาแผ่อิทธิพลส่งผลต่อคุณ คือดาวบุญเชียง ส่งผลให้การงานของคุณประสบความรุ่งเรือง สามารถเดินหน้าไปได้เรื่อยๆ แต่เนื่องจากปีนี้ได้รับผลกระทบเรื่องพลังคัก ประกอบกับทับปีเกิดตัวเอง จึงควรให้น้ำหนักกับการดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองเป็นหลัก ใส่ใจดูแลอาหารการกินให้ถูกสุขอนามัย และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การเดินเหินหรือทำกิจกรรมต่างๆ ควรระมัดระวังจะหน้ามืดและทำให้สะดุดหกล้ม นอกจากนี้ช่วงต้นปี คุณควรหาโอกาสไปไหว้เทพไทสวย เพื่อสะเดาะเคราะห์ภัย หากไม่สะดวกที่จะเดินทางไปเอง คุณสามารถนำชุดสะเดาะเคราะห์ที่ซื้อจากวัดมาทำพิธีกาเลียว โดยนำชุดกระดาษไหว้มาปัดตัว แล้วจึงฝากลูกหลาน หรือบุคคลใกล้ชิดไปวางไว้ที่สถานที่ที่ทางวัดจัดไว้ เพื่อเป็นการขอพรต่อองค์ไท้สวย ให้ช่วยคุ้มครองเจ้าชะตา ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตราย ประสบความสงบสุขร่มเย็นไปตลอดทั้งปี สำหรับเจ้าชะตาหนุ่มสาวปีมะโรง เข้าปีนี้ถือเป็นอีกปีหนึ่งที่ทุกกิจกรรมการงานของคุณมิควรใจร้อน กระทำตามอำเภอใจ ควรคิดให้รอบคอบก่อนเดินหน้า เนื่องเพราะปีเกิดของคุณจะเป็นอีกหนึ่งราศีที่ประสบพลังคัก ประกอบกับทับปีเกิดตัวเอง ทั้งยังเดินทางมาใกล้จุดเปลี่ยนโค้งของชีวิต คุณจึงต้องกล้าที่จะเผชิญหน้า และตั้งรับกับการเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะคิดใหม่ทำใหม่ และจะทำอะไรก็ไม่ควรตั้งตนอยู่ในความประมาท แต่ก็นับว่าคุณยังโชคดีที่ในระหว่างปี เรือนชะตาของคุณจะปรากฏดาวมงคลบุญเชียง และดาวฮกแชร์ โคจรเข้ามาฉายส่อง จึงช่วยคลี่คลายสลายพลังเคราะห์ภัยไปได้ส่วนหนึ่ง หากปีนี้ภายในบ้านของคุณสามารถจัดงานเลี้ยงฉลอง งานมงคลต่างๆ พลังมงคลจะสามารถช่วยสยบพลังร้าย แต่หากไม่มีงานมงคลเกิดขึ้น อันนี้คุณต้องระวังปัญหาอุปสรรคที่จะตามมาเป็นขบวน อันดับแรกคือมักเกิดเรื่องมีปากเสียง กระทบกระทั่งกัน ทั้งที่บ้านและที่ทำงาน ช่วงปลายร้อนต้นฝน ระวังจะมีเรื่องให้เสียทรัพย์ รวมถึงคุณต้องเพิ่มความระวังต่อภัยอุบัติเหตุ ทั้งในระหว่างการทำงานและการเดินทาง ระหว่างคนพาลจะชอบเข้ามาหาเรื่องและกลั่นแกล้ง ควรรู้หลบหลีก ใช้อ่อนสยบแข็งจึงจะปลอดภัย หากเข้าวิวาทะปะทะด้วย มีแต่จะสูญเสีย ผู้ที่มีความอดทนสูงจึงสามารถผ่านเรื่องร้ายๆเหล่านี้ไปได้ ดังนั้นในช่วงต้นปี คุณจึงควรหาโอกาสไปไหว้ขอพรต่อองค์เทพไทสวย เพื่อสะเดาะเคราะห์ภัย และผ่อนจากเรื่องหนักให้บรรเทาเบาบางลง เนื่องจากเจ้าชะตาทั้งสองรอบอายุในปีนี้ จัดเป็นอีกหนึ่งราศีปีชงที่ได้รับผลกระทบรวม ช่วงต้นปี คุณจึงควรหาเวลาไปไหว้เทพเจ้าไท้สวยเอีย เพื่อสะเดาะเคราะห์แก้ปีชง หรือซื้อชุดไหว้ฝากดวงชะตากับองค์เทพไท้สวยประจำปี กับศาลเจ้าไท้เสียงเล่ากุง จังหวัดชลบุรี เพื่อปกป้องคุ้มครองให้เจ้าชะตาทั้งสองรอบอายุแคล้วคลาดปลอดภัย และผ่อนเคราะห์ภัยจากหนักให้เป็นเบา ด้านการงาน การงานของเจ้าชะตาหนุ่มสาวปีนี้ประสบมรสุม เนื่องจากคุณตกในปีที่ทับปีเกิด จึงควรระวังเหตุขัดแย้งภายในที่จะฉุดรั้งขัดขวางความก้าวหน้า แม้จะปรากฏดาวมงคลโคจรมาช่วยเหลือ ก็ช่วยได้เพียงส่วนหนึ่ง จะอย่างไรก็ดี ปีนี้จะผ่านได้ คุณต้องอาศัยสติปัญญาและความสามารถของตัวเองเป็นที่ตั้ง หากตั้งใจทำจริง ก็สามารถเปลี่ยนเป็นความก้าวหน้าได้ อย่ามัวแต่นั่งเกียงว่าคุณทำงานหนักกว่าแล้วจะเสียเปรียบ ความขยันของคุณทุกคนจะมองเห็น และจะเป็นแรงผลักดันส่งเสริมให้ก้าวหน้าไปสู่อนาคตที่สดใส ช่วงเดือนที่หน้าที่การงานหรือธุรกิจการค้าของคุณเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ได้แก่ เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 11 จีน 6 ธันวาคม ปี 2567 ถึง 4 มกราคม ปี 2568 ส่วนช่วงเดือนที่การงานรวมถึงการลงทุนของคุณจะเกิดอุปสรรคปัญหาขึ้น ได้แก่ เดือน 12 จีน 6 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน การทำงานระวังจะเกิดความผิดพลาดทำให้เสียหาย ทั้งมีเกณฑ์จะถูกหลอกหรือโดนกลั่นแกล้ง รวมถึงการทำสัญญาการงาน ขอทุนหรืออื่นๆ คุณต้องเพิ่มความระวังจะถูกเอาเปรียบ ควรพิจารณารายละเอียดให้ดีก่อนเซ็นสัญญา นอกจากนี้ช่วงเวลาดังกล่าว คุณควรชะลอการลงทุน เพราะจะพบความเสี่ยงและถูกหลอกจากมิจฉาชีพได้ ด้านโชคลาภ ปีนี้ด้านโชคลาภการเงินเป็นเกณฑ์พอใช้ รายรับทางตรงไหลเข้าเป็นปกติ แต่เงินจากโชคลาภเสี่ยงดวง ใครอยากเล่นต้องยอมรับความเสี่ยงเอาเอง เพราะเป็นสิ่งไม่แน่นอน จะอย่างไรการรู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัด หมั่นเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ หาช่องทางขยายรายรับเพิ่ม จะดีต่อการเงินของคุณ โดยช่วงเดือนที่คุณควรระวังการรั่วไหลของเงิน รวมถึงจะเกิดรายจ่ายที่คาดไม่ถึง ได้แก่ เดือน 12 จีน 6 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน ห้ามให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน หรือไปเซ็นค้ำประกันการเงินให้ใคร ห้ามเล่นการพนันเสี่ยงโชค อีกทั้งห้ามไปลงทุนทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย หรือเกี่ยวข้องกับการละเมิดลิขสิทธิ์ เพราะจะก่อให้เกิดโทษทางอาญา และอาจเสียทรัพย์ก้อนโต สำหรับช่วงเดือนที่การเงินของคุณจะไหลลื่น คล่องตัวดี ได้แก่ เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 11 จีน 6 ธันวาคม ปี 2567 ถึง 4 มกราคม ปี 2568 ด้านครอบครัว ครอบครัวปีนี้เป็นเกณฑ์ไม่สู้ดี ควรระวังผู้น้อยหรือคนรับใช้ในบ้าน สร้างความเดือดร้อน ทั้งควรใส่ใจประคองความสัมพันธ์ของคนในบ้าน อย่าให้ต้องเกิดปากเสียงทะเลาะกัน อันจะทำลายความสงบสุขในบ้านได้ โดยช่วงเดือนที่ในครอบครัวคุณจะเกิดปัญหาความวุ่นวายเป็นพิเศษ ได้แก่ เดือน 12 จีน 6 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน ควรเพิ่มความระวังต่อความปลอดภัยในบ้าน สิ่งใดที่ชำรุดควรรีบซ่อมแซมเปลี่ยนใหม่ ทั้งควรใส่ใจดูแลต่อสุขภาพของผู้สูงอายุในบ้านอย่างใกล้ชิด ระวังจะเกิดปากเสียงของคนในบ้านกับคนบ้านใกล้เรือนเคียง ระวังเรื่องไม่เป็นเรื่อง ทำให้สองบ้านไม่มองหน้ากัน นอกจากนี้ต้องระวังทรัพย์สินของมีค่าเสียหาย สูญหาย หรือถูกลักขโมย ด้านความรัก ความรักความสัมพันธ์ของเจ้าชะตาหนุ่มสาวปีนี้ คุณยังต้องเอาใจใส่ให้เวลากันมากขึ้น แม้หลายเรื่องคุณจะได้รับการช่วยเหลือและสนับสนุนจากคนรัก แต่ความรักยังคงต้องหมั่นไปมาหาสู่ และเอาใจใส่เหมือนการหมั่นรดน้ำพรวนดิน ต้นรักจึงจะออกดอกงอกเงยงดงาม แต่อย่างไรคุณควรระวังช่วงเดือนที่ความรักค่อนข้างเปราะบาง และจะก่อให้เกิดปากเสียงระหว่างกันได้ง่าย ได้แก่ เดือน 12 จีน 6 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน ให้เพิ่มความระมัดระวัง ควบคุมพฤติกรรมของตัวเองให้หนักแน่นขึ้น อย่าหลงไหล ทุ่มเทให้กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จนกระทบถึงงานหลัก และมีผลถึงเรื่องอื่นในชีวิต และไม่ควรเที่ยวสถานเริงรมย์ เพราะจะพาให้ครอบครัวร้าวฉาน ด้านสุขภาพ ด้านสุขภาพปีนี้ขาดี เป็นเพราะฐานสุขภาพของคุณพบกลุ่มดาวอัปมงคลรายล้อม ส่งพลังร้ายเข้ามารังควาน เจ้าชะตาทั้งสองรอบอายุ จึงควรดูแลใส่ใจต่อสุขภาพให้ดี ระวังจะเจ็บไข้ได้ป่วย ระวังโรคติดเชื้อ โรคระบาด และอุบัติเหตุต่างๆ โดยเฉพาะช่วงเดือนที่คุณต้องเพิ่มการดูแลเอาใจใส่ต่อสุขภาพให้มากขึ้น ได้แก่ เดือน 12 จีน 6 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน หากคุณดื่มสุราและของมึนเมา ก็ให้หลีกเลี่ยงการขับขี่ยวดยานพาหนะ ห้ามริทดลองกับสิ่งเสพติดทุกชนิด สำหรับผู้อาวุโส ปีนี้ต้องเข้มงวดเรื่องการดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้มากขึ้น อาหารการกินต้องเน้นเรื่องความสะอาด ถูกสุขอนามัย พักผ่อนให้เพียงพอ และพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คสุขภาพเป็นระยะระยะ ทั้งควรหมั่นสังเกตความผิดปกติในร่างกาย ระหว่างการเจ็บป่วยที่เริ่มจากการเจ็บป่วยเพียงเล็กน้อย แต่หากไม่รีบรักษาอาจลุกลามเป็นเรื่องใหญ่โตได้ ตัวเลขมงคลของคนเกิดปีมะโรง ได้แก่ 1 2 9 5 8 4 7 6 0 วัตถุมงคลประจำปีมะโรง ได้แก่ พระสังกัจจายประธานทรัพย์ สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศใต้ สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศเหนือ คุณควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู